สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเรื่องเล่า เรื่องหลอนนะครับ วันนี้ เสือแลสมิงพรายก็จะนำเอาเรื่องราว เรื่องเล่าต่างๆนะครับ ที่เหนือธรรมชาติหรือว่า เป็นเรื่องที่ลี้ลับนะครับ เอามาเล่าฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับเผื่อบางท่านนั้นอาจจะเคยพบกับเรื่อง ลี้ลับต่างๆนะครับ เรื่องหลอนต่างๆวันนี้ เสือแลสมิงพรายก็มีเรื่องเล่าเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวเสือแลเองนะครับ ซึ่งในปีนั้นเสือแลนั้นก็ยังมีอายุเพียงแค่ 17 ปีนะครับ ยังเป็นหนุ่มน้อยหล่อเฟี้ยวอยู่เลยนะครับ ช่วงนั้น ที่บ้านของเสือแลเองยังไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ ต้องยังอาศัยเครื่องปั่นนะครับ เครื่องปั่นไฟนะครับ เป็นเครื่องเบนซินนะครับ เอามาใช้ปั่นไฟ แล้วก็ท่านบ้านใดที่ยังไม่มีนะครับ ไม่มีเครื่องปั่นไฟนั้นก็ต้องใช้ตะเกียงนะครับ ตะเกียงที่ใช้น้ำมันก๊าซหรือน้ำมันโซล่านะครับ เป็นตัวเชื้อเพลิงนะครับ เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองนะครับ ปีนั้นช่วง หน้าหนาวนะครับ ช่วงหน้าหนาวต่อหน้าร้อนนะครับ ที่มีการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ เก็บเกี่ยวข้าว ขึ้นยุ้งขึ้นฉางเรียบร้อยหมดนะครับ ต่อฟางข้าวนั้นก็ ล้มนะครับ ล้มแล้วก็เริ่มจะเน่าเปื่อยนะครับ ช่วงนั้นในชนบทนะครับ ก็อากาศก็เริ่มอบอ้าวนะครับ อากาศนั้นเริ่มอบอ้าว แล้วก็ เขียดนะครับ กบเขียด เขียดตัวเล็กๆนะครับ เขียดขาค้ำเขียด อะไรนะครับ ตัวเล็กๆนะครับกำลังออกหากินมดกินแมงนะครับ น้ำค้างกำลังลงนะครับ เสือแลนั้นชอบมากเลยจับกบจับเขียดนะครับ ก็เลย ใช้นะครับใช้ตะเกียงนะครับตะเกียงแก๊สนะครับที่ใช้ ถ่านที่บ้านผมเขาเรียกว่าก้อนแก๊สนะครับแก๊สที่เราเอาไป บ่มกล้วยบ่ม มะม่วงต่างๆนะครับตัวนั้นแหละนะครับ ใช้เป็นตัวเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็เอาใส่ในกระป๋องนะครับมันก็จะเป็น โคมไฟนะครับแล้วก็ใช้น้ำหยดลงไปแล้วก็ไฟจุดนะครับมันก็จะสว่าง เสือแลนั้น ได้เวลานะครับได้เวลาประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะครับ3 ถึง 4 ทุ่มน้ำค้างเริ่มลงนะครับเขียดเล็ก กำลังออกหากินพอดีนะครับก็ไปส่องตามท้องไร่ท้องนานะครับ ตามท้องนาที่มีตอฟางข้าวนะครับที่มันล้มนะครับก็ใช้เวลาจับเขียดเล็กนะครับก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงประมาณนั้นนะครับบางคืนนั้นก็อาจจะถึง4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงนะครับไป3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็กลับมาประมาณตี 1 ตี 2 ตี 3แล้วแต่นะครับว่าจะได้มากได้น้อยนะครับ ก็วันนั้น รู้สึกว่า จะเป็นเดือนมืดนะครับเดือนมืด ในหมู่บ้านก็เงียบสงัดนะครับบ้านของเสือแลเองนั้นเป็นหมู่บ้านดงดิบนะครับเป็นบ้านป่านะครับเป็นบ้านป่าบ้านเขา ในเขตจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็ส่องเขียดไปจับเขียดไปก็ถึงประมาณตีหนึ่งกว่าๆนะครับประมาณตีหนึ่งกว่า รู้สึกว่าได้เขียดนั้นพอเป็นมื้อเช้านะครับพอได้มื้อหนึ่งนะครับก็เลย เสือแลก็เลยเดินทางกลับนะครับพอเดินทางกลับมา ช่วงนั้นนะครับพ่อของเสือแลเองก็เสียไปนานแล้วนะครับหลายปี4 ปี 5 ปีนะครับ ตอนช่วงที่เสือแลยังเรียนอยู่ประถมปีที่6นะครับ คุณพ่อก็ได้เสียลงนะครับ บ้านนะครับพอกลับมาถึงบ้านนะครับก็รู้สึกว่าหิวข้าว แม่ของเสือแลเองเป็นผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนนะครับกินหมากกินพลูนะครับ กินหมากกินพลู แกก็เอาถุงนะครับใส่พวกใบพลูพวกหมากนะครับเอาวางไว้นะครับแกก็พับไว้ที่ชานบ้านนะครับนอกชาน บ้านของเสือแลก็มีชานชานนั้นก็จะไม่มีหลังคานะครับ ไม่มีหลังคา เสือแลนั้นก็ขึ้นมานั่งนะครับก็หากับข้าวกับปลากินกลางดึกนะครับพวกพี่ๆ พี่ชายพี่สาวน้องสาวน้องชายแล้วก็แม่นะครับก็พากันนอนหมด เงียบนะครับหมู่บ้านเงียบแต่ละบ้านนั้นก็มีระยะห่างกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับห่างกันเนื่องจากว่าตามชนบทนั้น ที่บ้านของเสือแลนะครับก็ค่อนข้างที่ดินแต่ละ บ้านนั้นค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็ทำให้บ้านแต่ละหลังนั้นมีความห่างกันนะครับ พอนั่งกินข้าวไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ เสียงถุงยางนะครับเสียงถุงพลาสติกนะครับก็ดังกรอบแกรบกรอบแกรบกรอบแกรบนะครับ เสียงถุงพลาสติกนะครับดังกรอบแกรบกรอบแกรบเหมือนกับมีคน เปิดถุงนะครับเปิดถุง อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเสียงดังกวักกวักแกกกวักแกกกวักแกกนะครับ เสือแลก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรตอนแรกนะครับไม่ได้ใส่ใจอะไรก็ไฟก็สว่างนะครับไฟตะเกียงแก๊สนั้นก็สว่างมากเลยนะครับก็นั่งกินข้าวไปอีกสักพักหนึ่งนะครับอีกสักพักหนึ่งเสียงถุงยางนั้นก็เสียงดังแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับเสียงดังก๊อกแคกก๊อกแคกก๊อกแคก พอเสือแล เหลือบตาไปมองที่ ต้นเสียงนะครับก็เห็น ถุงนะครับถุงหมากพลูของแม่นะครับถุงหมากพลูของแม่นั้น อยู่ดีๆมันก็ คลี่ออกนะครับถุงพลาสติกนะครับมันก็คลี่ออกแล้วก็ ปากถุงนั้นยกขึ้นนะครับเสียงดังครอกแครกครอกแครกครอกแครกนะครับ ตอนแรกเสือแลนั้นก็เป็นคนที่ไม่เคยกลัวเรื่องราวลี้ลับแบบนี้นะครับไม่เคยกลัวเรื่องราวเกี่ยวกับวิญญาณอะไรต่างๆนะครับตอนแรกนะครับ เสือแลก็จ้องมองนะครับแล้วก็หัน แสงไฟนะครับไปทาง ถุงยางนะครับถุงพลาสติก ถุงหมากพลูของแม่นะครับ แล้วก็มองก็นั่งกินข้าวไปนะครับเสียงก็เงียบแต่ถุงนั้นยังตั้งอยู่นะครับ ปากถุงพลาสติกนะครับยังตั้งอยู่นะครับ ก็ไม่มีอะไรตอนแรกนะครับ เสือแลก็นั่งกินข้าวต่อนะครับพอกินข้าวได้อีกสักพักหนึ่งนะครับ กินข้าวได้อีกสักพักหนึ่งเสียงถุงพลาสติกนั้นก็ดังขึ้นมาอีกนะครับเสียงดังกรอกแครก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 นะครับ เหมือน มีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มีอะไรเข้าไปในถุงหมากพลูของแม่หรือเปล่า ก็นึกไป ถึงหนูถึงแมวนะครับ แต่ พอเดินเข้าไปดูนะครับเอาไฟไปส่องดู ในถุงก็ไม่มีอะไรนะครับเสือแลก็พับถุงลงอีกเช่นเคยนะครับพับถุงให้เหมือนกับแม่วางไว้นะครับ ก็มานั่งกลับมานั่งกินข้าวต่อนะครับนั่งกินข้าวต่อก็ใจก็นึกไปถึงโอ้โหทุ่งนาน้อยตรงนั้นเขียดมันชุมนักนะครับกบเขียดชุมนักมากเลย จับได้จับเพียงแป๊บเดียวก็ได้พอกินนะครับ พอนั่งนึกไปกินข้าวไปด้วยนึกไปกินข้าวไปด้วยนะครับเสียงถุงพลาสติก ก็ดังขึ้นอีกนะครับทำให้เสือแลนั้นแปลกใจนะครับ และก็ส่องไฟไปที่ถุงพลาสติกอีกนะครับซึ่งถุงพลาสติกเวลาเราพับม้วนนะครับเราจะเอาปากถุงนั้นไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็เอาหมากพลูนั้นทับไว้นะครับ ถุงพลาสติกนั้นก็ยกขึ้นอีกนะครับปากถุงพลาสติกยกขึ้นอีกนะครับแล้วก็เปิดออกเหมือนกับ เราคลี่ถุงนะครับคลี่ถุงเพื่อที่จะเอาสิ่งของข้างในนะครับปากถุงนั้นบานออกมาเหมือนกับมีคนเปิดถุงนั่นเองนะครับ ทันใดนั้นนะครับ จิตใจของเสือแลสมิงพรายนะครับก็ วาบวิวเลยนะครับทำให้ขนลุกสู้เลยนะครับทำให้ขนลุกสู้ เมื่อเสียงมันดังขึ้นนะครับถุงนั้นปากถุงนั้นมันยกเปิดออกนะครับยกขึ้นแล้วก็เปิดออก เสือแล ไม่คิดอะไรเลยนะครับไม่ได้คิดอะไรเลยตอนนั้น วิ่งเลยนะครับวิ่งเข้าห้องนะครับ วิ่งเข้าห้องนอนเลยทั้งที่ ขี้โคลนนะครับขี้โคลนที่ติดแข้งติดขานะครับยังไม่ได้ล้างเลยนะครับกินข้าวยังไม่ได้กินน้ำเลยนะครับ วิ่งเข้าห้องนอนเลยนะครับคุมโปงเลยนะครับผ้าห่มหนาๆนะครับคุมโปงแบบ ไม่เคยกลัวอะไรขนาดนั้นนะครับเสือแลเองไม่เคยกลัวอะไรขนาดนั้นเลยนะครับเจอครั้งนั้นนะครับถึงแม้ว่าจะไม่เห็นอะไรเป็นตัวตนนะครับแต่ก็เป็นสิ่งที่ คิดไม่ถึงนะครับคิดไม่ถึงว่าจะเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนั้นนะครับนั่นก็คือเรื่องที่ เหลือเชื่อนะครับเรื่องเหลือเชื่อที่ เสือแลนั้นพิสูจน์ไม่ได้เหมือนกันว่าเป็น วิญญาณหรือว่าเป็นอะไรที่เหนือธรรมชาตินะครับ ปกติแล้วถุงจะไม่ยกขึ้น ลักษณะแบบนั้นนะครับแต่วันนั้นเจอเข้าแบบนั้นเสือแลเองก็ เกิดอาการกลัวนะครับเกิดอาการกลัวเลยนะครับตั้งแต่นั้นมาเสือแลนั้น รู้สึกหวาดหวั่นนะครับเมื่อ เดินทางหรือว่าหาอยู่หากินนะครับตอนกลางคืนนะครับแต่ถึงแม้ว่าจะกลัวขนาดไหนนะครับด้วยความเคยชิน ในการหากินกลางคืนนะครับไม่ว่าจะเป็นยิงนกยิงหนูนะครับหาจับกบจับเขียดส่องกบส่องเขียดนะครับเสือแลก็ยังไปได้ปกติแต่ก็ กลัวนะครับก็กลัวเหมือนกันนะครับนั่นก็คือเรื่องราวต่างๆที่เสือแล ได้ประสบพบเจอนะครับได้ประสบพบเจอกับตัวเองนะครับถึงแม้ว่าจะพิสูจน์ไม่ได้แต่ก็เป็นสิ่งที่ น่ากลัวเช่นเดียวกันนะครับใครๆก็เจอลักษณะแบบนั้นก็คงจะโกยแนบเหมือนกันนะครับนี่ก็คือเรื่องราว ที่เสือแลสมิงพรายได้นำเอามา เล่า ให้กับทุกๆท่านได้รับฟังกันนะครับส่วนคลิปหน้านั้น ก็เป็นอีกเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับที่ คนในบ้านของเสือแลเองนะครับ ที่ พบเจอค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ กับบ้าน ไม้ตะเคียนนะครับ กับบ้านไม้ตะเคียนทั้งหลังนะครับ เป็นบ้านของเสือแลนะครับเป็นไม้ตะเคียนไม่ว่าจะเป็นเสาไม้กระดานต่างๆนะครับ เดี๋ยวเสือแลจะนำเอามาเล่าฝากทุกๆท่านในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องเสือแลสมิงพรายด้วยนะครับ คลินิก 108 นะครับ ก็ฝากทุกๆท่านด้วยสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ